แนวทางของรถพลังงานไฮโดรเจน
ครับพี่
ยังไม่จบสิ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับมีข่าวออกมาบอกว่า แบรนด์รถยนต์อย่าง BMW นะครับมีแผนที่จะผลิตรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ในปี 2571 ครับ โอ้โห เห็นข่าวนี้ผมก็เลยตอนแรกงง
ครับ
คือเราหยุดพูดเรื่องไฮโดรเจนกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะพี่ถูกไหม
ครับก็ตั้งแต่ที่บอกว่ามีแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
ในตลาดอเมริกา
โตโยต้าเราพูดเลยไม่งั้นเดี๋ยว
อุตส่าห์จะเดี๋ยวอุตส่าห์จะเฉลยให้มันสั้นๆก่อน
ไม่เป็นไรทุกคนเขารู้กันแล้วโตโยต้า
ก็นั่นแหละฮะโตโยต้านะที่ในตลาดอเมริกาครับที่มีปัญหาเรื่องของการ
ฮะ
จำหน่ายให้ของแถมเป็นอะไรบัตรเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
บัตรเติมไฮโดรเจนใช่
แล้วก็มีปัญหากับ ผู้ให้บริการปั๊มไฮโดรเจนที่ยกเลิกปิด
ปั๊มก็ปิด
ละ
คนก็เอารถไปคืน
คนก็จะคืน
พอไม่รับคืนก็มีการฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นนะก็ ข่าวใหญ่โตนะในฝั่งของฝั่งอเมริกา
ฮะ
กับรถของ Toyota ในรุ่นที่จะเป็นมิไร
ใช่
นะฮะเจ้ามิไรเนี่ย
คือถ้าพูดถึงเชื้อเพลิงไฮโดรเจนเนี่ยจริงๆ
ครับ
Toyota เนี่ยเหมือนเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะ
ในยุคนี้ต้องทำ
แบรนด์อื่นไม่ค่อยพูดถึง
ไม่ใช้คำว่าในยุคนี้ผมให้ผมนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดใครที่พอจะคุ้นเคยรู้จักโลกรถยนต์มาสักประมาณสัก30
ใช่ ครับ
ปีอ่ะ
ครับ
ผมว่าทุกคนอ่ะน่าจะเคยเห็นแล้วก็น่าจะพอนึกเห็นภาพเขาเรียก
อืม
roadmap ของเส้นทางนี้มาก่อน
ครับ
คือจะบอกว่าถ้าส่วนตัวผมอ่ะ ข่าวบอกว่า BMW จะ ผลิตรถไฮโดรเจนคันแรกเนี่ย
ครับ
ถูกต้องถ้าเป็นรถจำหน่าย
อืม
ต้องบอกเป็นคันแรกในปี 2571 ที่บอกเนี่ยแต่ถ้าบอกว่า
ครับ
BMW สัมผัสกับรถไฮโดรเจนผมบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรก
เคยทำนานแล้ว
แล้วจริงๆเนี่ย
แต่นั้นมันเป็นไฮโดรเจน combustion นะ
เราจะบอกก่อนเดี๋ยวมันต้องแยกมาแยกย่อยทีว่าเป็นไฮโดรเจนอะไรแต่
ครับ หรือ fuel cell
หรือถ้าพูดถึงรถเนี่ยในตระกูลที่ว่าใช้ไฮโดรเจนเนี่ย
ครับ
มาเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย
ครับ
BM ทำมาก่อนแล้วทำมาตั้งแต่สมัย
นี่
BMW Series 7 รหัส body E32
ครับ
ก็นับอายุประมาณ30 ปีแล้วล่ะ
นี่
ในยุคนั้น BM ทำเลยครับแล้วก็ทำ
ครับ
สถานีเติมเชื้อเพลิงใหญ่โตมากในมิวนิก
ครับ ครับ
การเติมใช้หุ่นยนต์เติมด้วยเราไปค้นข่าวดูได้ครับจะมีข่าวอ่ยู่ในยุคนั้น
นี สุดยอด
แล้วก็เงียบ เงียบไปเพราะว่า เขาบอกว่าอะไรนะสถานีเชื้อเพลิงก็สร้างยากเพราะมันต้องเฉพาะเพราะมันมีแรงดันเชื้อเพลิงที่สูงมาก
ครับ สูงมากๆ
แล้วก็เขาเรียกว่ามันค่อนข้างจะต้องในเรื่องของ safety เติมยังต้องใช้หุ่นยนต์ในการเติมในยุคนั้น
ถูก คนไม่กล้ายืน แล้วเราจะขับรถที่มีถังนี้3ถังไปได้เหรอครับ
แล้วถังเชื้อเพลิงก็ใหญ่มากที่ผมบอกว่าทำไมอยู่ใน BMW Series 7 เพราะว่านี่คือเอารถไซส์ใหญ่สุด
ฮะ
รถ
มาใส่
มาใส่เลยอ่ะต้องบอกงั้น
เพราะต้องหาที่วางถังหลายถัง
ฮะซึ่งน่ะนั่นคือข่าวเมื่ออดีตที่ผ่านมาของ BMW เมื่อสักประมาณ30
ครับ
ปีได้แล้ว
ครับ
แล้วข่าวนี้ก็เงียบหายไปเพราะว่าเหมือนกับโครงการนี้ก็พับหายไป แล้ว ล่าสุด
มาอีกแล้วครับ
มาในฝั่งของ Toyota Toyota คลอดรถที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน แต่โอเค
มีไหล
มีไรเนี่ยออกมาเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นใช้เทคโนโลยีแบบเดิม เป็นเครื่องยนต์รุ่น
เป็น fuel cell
ใหม่ เป็น
เอาไฮโดรเจนมาวิ่งผ่านไอตัวแผง
ครับ
แล้วทำให้แผงตัวนี้มันดิ้นเป็นอิเล็กตรอนแล้วก็กลายเป็นไฟฟ้าออกมา
ครับ ซึ่งจะต่างกับที่ BM ใช้ BM ทำนั่นคือเอาไฮโดรเจนมาเผาไหม้
ไฮโดรเจนเข้าไปในห้องเผาไหม้
มาห้องเผาไหม้แล้วกลั่นตัวออกมาท้ายสุดเหลือเป็นน้ำเนี่ยหยด
เออ เออ
คือซึ่งมันต่างกัน
ครับ
แต่ใช้ไฮโดรเจนเป็นตัวนำเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกัน
เหมือนกัน คล้ายๆกัน
แล้ว Toyota มาใช้ทำเนี่ยซึ่งเราก็จะทราบดีว่า Toyota เนี่ย
ครับ
เหมือนมีการแลกเทคโนโลยีกับ BMW ในช่วงประมาณไม่ถึง 10 ปีหลังเนี่ย
อ่า
ต้องบอกกันเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเราจะเห็นก็คือ รถฝั่ง Toyota ก็จะมีหลายรุ่นที่คุ้นเคยกันอย่างเจ้า Supra ใหม่
อ่า
Supra ใหม่ คนก็บอกคุ้นๆนะคล้ายๆนะใช่ครับ
ซูเปอร์นี่ญาติกันกับ Z4 เลย
ถูกครับ มีการจับมือร่วมกันผลิต
ฮะ
แล้วก็ข้อตกลงเลยฮะ
ฮะ
BMW จะไม่ทำรถในตระกูล Z4 ที่เป็นคูเป้ ทั้งที่จริง Z ถ้าคุณไปดูเคยมีรุ่นที่เป็นคูเป้ด้วย
อืม
แต่ BMW จะทำรถเปิดประทุนเท่านั้น
มา
ในเวอร์ชัน Z4 ตัวใหม่
อ่าครับ
โดยที่คูเป้จะไปขายเป็นใน body ตัวถังของ Toyota Supra
แทน
ใช่ครับ แต่เครื่องยนต์ก็เกียร์ก็ชุดเดียวกัน แพลตฟอร์มก็ชุดเดียวกัน แต่อาจจะ
อ่า
setup ไม่เหมือนกันต่างกันนั่นคือให้เห็นนั่นคือหนึ่งในความร่วมมือเทคโนโลยีที่ออกมาเป็นรูปธรรมมาก
ครับ ครับ และวันนี้ครับที่มีข่าวว่า
ครับ
BMW จะหวนคืนสู่วงการเชื้อเพลิงไฮโดรเจนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็เกิดจากความร่วมมือนี้แหละครับ เพราะว่า
<laughs>
โตโยต้าเนี่ยพยายามดันมิไลเนี่ยทางฝั่งอเมริกาแล้วเต็มที่นะฮะสุดท้ายน่าจะไม่ไหวแล้วก็เลยบอกหันไปทางเยอรมันแล้วก็บอกว่า
ครับ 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 ครับ
BMW เอาไฮโดรเจนไปหน่อยไหม
อ่า
BMW น่าจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้เพราะว่ามันเป็นโครงการที่เขาร่วมมือกัน
ครับ ครับ
เวลาทางโตโยต้าส่งอะไรมา BMW ก็เหมือนก็ต้องเอามารับไว้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็มีข่าวเช่นนี้ออกมานะครับบอกว่าในปี
ครับ
2571 อาจจะมีรถที่เป็นเชื้อเพลิงไฮโดรเจนออกมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังทดสอบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ไฮโดรเจน iX5
ครับ ในตระกูล iX5 ก็คือรถ
นี่
SUV
ครับผม
ที่จะเป็นพลังไฮโดรเจน
นี่วิ่งได้500กิโลเมตร
ครับ 310 ไมล์
เติมเชื้อเพลิงแค่ 3-4 นาทีเหมือนเติมน้ำมันเลยบีบปื๊ดลงไป
ครับ
3-4นาทีแล้ววิ่งได้500กิโลเลย
ครับ ครับ
นะฮะสุดยอด
กลับไปที่ปัญหาที่เกิดทางฝั่งอเมริกา การเติมเชื้อเพลิงไม่ได้ปัญหา หมายถึงว่าระยะเวลาในการเติมเชื้อเพลิงไม่เคยเป็นปัญหาครับ
ครับครับ
แต่เป็นปัญหาที่ฝั่งอันนี้ปัญหาทางนู้นนะไม่ใช่เยอรมันนะ อันนี้วงเล็บมาชัดๆนะ
ครับ
ผมพูดถึงปัญหาของอเมริกา
ต้องบอกเลยว่าข่าวนี้เราไม่ได้ว่า Toyota หรือ BMW
ครับ ครับ
นะฮะอย่าเข้าใจเราผิดแต่เรากำลังจะบอกคุณว่าไอ้เทคโนโลยีไฮโดรเจนเนี่ย
ครับ ครับ
มันมีแต่ความยากในทุกๆเรื่องเลยอ่ะเรื่องแรกเรื่องอะไรครับ
นั่นแหละฮะที่บอกเรื่องแรกปัญหาแรกเลยคือที่ทางฝั่งอเมริกาเป็นปัญหาคือ
ครับครับ ครับ
จำนวนผู้ให้ปั๊มให้บริการปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ยมันน้อยมาก
ฮะ นั่นน่ะสิ
มันมีจำกัด
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปั๊มเชื้อเพลิงเนี่ยการสร้างการจัดเก็บการตั้งเนี่ยมันยาก
การตั้งปั๊มก็ยาก ฮะ
ซึ่งทำให้เนี่ยจำนวนผู้ จะจำหน่ายเนี่ยมันน้อย
ครับ
ซึ่งถ้ากลับมาฝั่งเยอรมันจะทำ ปั๊มตัวเนี้ยฝั่งเยอรมันพร้อมไหม
ไหวกันหรือเปล่าไหวกันหรือเปล่า
พร้อมไหมนะน่ามองแล้วคือรถอ่ะผมไม่ค่อยมองในเทคโนโลยีของรถการผลิตเขาเรียกนวัตกรรมเนี่ยมันคิดได้ง่ายได้ไวแต่องค์ประกอบในที่เรียกว่าเป็นองค์ประกอบของศูนย์รวมทั้งหมดเนี่ย
<laughs> ทำได้ ครับครับ ครับ ครับ
มันทำได้ไหม
ใช่ครับ
ปั๊มอันดับแรกปั๊ม
อันดับต่อมา
อันดับต่อมาก็ความ
ราคาไหมราคาไหม
ราคาก็ตามมา
ราคา
ราคาตอนนี้เท่าที่ทราบเชื้อเพลิงไฮโดรเจนค่อนข้างจะแพงนะพี่
คือ แพงครับแพงครับคือ
อ่าฮะ
ถ้าผลิตในระดับแบบผู้บริโภคจริงๆเนี่ย
ครับ
ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 200-300 บาทต่อลิตร โตโยต้าพยายามที่จะ subsidize
ครับ ครับ
นะฮะว่าจะให้มันอยู่ในราคาประมาณ100กว่าบาท
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรเขาต้องเอาเงินมาอุดหนุน
ครับ
การอุดหนุนเนี่ยมันไม่สามารถอุดหนุนตลอดไปได้
อือฮึ
ในระยะยาวจะทำยังไงใช่ไหมฮะถ้าเกิดหมดเงินอุดหนุนขึ้นมาราคาดีดกลับไปเป็น
อืมอืม ครับ
ไฮโดรเจนลิตรละ280 บาทเราจะเติมกันไหวไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะมันแพงอยู่นะ
อืม
มันแพงเลยล่ะ
ก็ ทำถูกๆไม่ได้เหรอ
มันทำยากไงมันเลยแพง
ถ้ามันไม่ทำง่ายได้มั่งเหรอครับ
ถ้ามันสามารถบอกมันว่าเลิกยากแล้วเป็นง่ายเลยเนี่ย มันน่าจะได้ <laughs> เอาดิพี่พลิกง่ายๆผมก็พลิกง่ายๆมั่ง
เอาเหรอ
แล้วบอกไฮโดรเจนได้ไหมว่าเอ้ยแกออกมาง่ายๆดิแกอย่ายากดิ
ก็ไม่ก็เห็น
ตั้งทิ้งไว้เอาน้ำมาตั้งทิ้งไว้เฉยๆไฮโดรเจนมึงออกมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นบอกว่าเวลาเผาไหม้แล้วมันเหลือแต่น้ำก็คิดว่ามันทำง่าย
เอาถังไปล่อไฮโดรเจนมึงออกมาแล้ว ถ้ามันออกมาอย่างนี้ได้นะลิตรละ20 บาทก็ขายได้
นะ อ่าฮะก็เราก็อยากให้มันง่ายก็เลยคิดว่าเออต้องมีเทคโนโลยีอะไรใหม่หรือเปล่าในตรงนี้อ่าฮะ
ไม่มีไง ไม่มีไง
ก็นี่ครับนี่คือปัญหาที่ตามมาว่าในอนาคตที่ BMW จะเปิดตัวถ้าจะเปิดตัวจริง
ฮะ ฮะ
รถคันนี้จะต้องผ่านเขาเรียกว่าผ่านข้อจำกัดหลายอย่างมากเลยนะ
ครับ
ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเติมเชื้อเพลิงสถานีเติมเชื้อเพลิง
ฮะ ครับ
น่าคิดนะ
จริงๆคือผมไม่อยากให้ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในโลก
ครับ
ในบรรยากาศโลก
ทำไมอะพี่
ผมอยากให้ไปใช้บนอวกาศมากดีกว่า
ทำไมอะ
คือถ้าโตโยต้าทำยานอวกาศ
ครับ
BMW ทำยานอวกาศ
ครับ
คุณออกไปข้างนอกคุณไม่มีปัญหาเรื่องปั๊มเลยนะ
ครับเพราะมันลอยอยู่
ไม่ใช่
มันอยู่ใน
ในอวกาศเนี่ย
อ่าฮะ
ทุกอนูของอวกาศเนี่ยมีไฮโดรเจนเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อ
คุณสามารถเอามือกวักไฮโดรเจนเข้ามาใส่ถังคุณแล้วคุณก็วิ่งต่อไปได้เลย
เอางั้นต่อท่อขึ้นไปดูดไม่ได้เหรอ
ท่อยาวหมื่นกว่ากิโลเมตรไหววะล่ะ
เอ้าอาจจะสร้างง่ายกว่านะต่อท่อไปดูดลงมา
หมื่นกว่ากิโลเมตรนี่นะ มันจะครึ่งรอบโลกอยู่แล้วนะ คุณจะไหวหรือเปล่าล่ะ
เอ้าเหรอ ก็เห็นมีเยอะเราก็ต้องหาเราหาจากแหล่งเนี่ยถูกไหม
นะฮะ ไม่ง่ายนะ
อ่าฮะ
นะฮะไปทำยานอวกาศดีกว่าครับโตโยต้ากับ
ครับ
BM ครับผมว่ารุ่งแน่นอนไฮโดรเจน